เอาล่ะสวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Infestation ใน อี พี สองแล้วนะฮะ ก็มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะฮะ ชื่อว่าเต้ชัยนะฮะ เยี่ยมไหมอ่ะ
อ้าวอะไรแม่
ฮะ
ตีคนกันเถอะไปเราเจอคนแล้วไป
ไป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 แล้วจะตีกันทำไมอีกอ่ะ
ตีเล่นๆปาปาปา
เอ้ยอันนี้ถ่ายจริงนะไม่ได้โม้ด้วย
เออเออ
โอเค ตอนนี้เราก็เล่นอีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งค่อยเล่นกับคนนั้นนะฮะ คนนั้นเขาไปสุรินทร์อินสุรุน
ไอ้เหี้ยโดดแม่งอ่ะไปไปไปเราต้องหลบหลีกแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าไปตรวจแล้วบ้านหลังเนี้ยไม่มี
มีขนม
แค่มีช็อกโกแลตหนึ่งแท่งเท่านั้นแหละ
เออป่าป่าป่า
เฮ้ยแดงแล้วว่ะ เป็นสีแดงแล้วว่ะ
ช่างมันเถอะ
โดนซอมบี้ไล่ตีหลังอย่างเงี้ย
ไม่มี
โอ้โห เสียงซอมบี้มาแต่ไกล โอ้ไม่แรงยังวะ
โอ้และ และกาก
แรกจัง เฮ้ยเจอหมวกแล้ว
เฮ้ยเรื่อยเออเอาไปเลยเอาไปเลยแลกกันว่าแลกกันว่าแลกกันว่า
อันไหนแรงกว่า อ่าข้าใช้เลื่อยไม่เป็นว่ะ
เออเอาไปเลย
เอาชาดข้าทิ้งให้แล้ว
เออ เอาเอาไปเอาไปเอาใส่หมวกไปดิไปใส่หมวกดิ
เอ็งเอาขวานไม้มา เอ้ยเอาขวานตะปูมา
เออทิ้งให้แล้วทิ้งให้แล้ว แปะแปะมันดีป่าวะเรื่อย
อ๋อโหดโหดครับ ใช้เลื่อยแทนไฟฉาย เอ้ย ใช้ไม้แทนไฟฉาย
เจอกันไกล เจอยา
เบสบอลเบสบอลตอกตะปู เอ้ย เอากรรไกรไล่ ไล่ ไล่สับ หลังต้นไม้อะไรล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยชายมันวิ่งมาสามตัวสองตัว เอ็งไข่ตัวหนึ่งไข่อีกตัวหนึ่ง
ตาลีบันตาลีบันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันไม่ช่วยเลย
ตาลีบันด้วย
ฉัน ปั๊มหูปั๊มยาแล้ว โอ้
เอยูตาย
โหดว่ะคุณชันนี่ คุณชันนี่โหดมาก
ไปไหนดีอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้ ตีซอมบี้เล่น
อุ้ยเลือดอย่างแรงอ่ะสองทีที่แตก
ขอตีมั้งเถอะ
อย่างแรงอ่ะ
เอ้ยผีไม่ผีนั่งยองๆได้ด้วยเหรอวะ
ไปไปเข้าเข้าบ้าน เจอกล้องก็เจอ Hand of Heart แฮก แล้วก็มินิเอาไปเอาไปเอาอาหารไป
เฮ้ยฉันมีผีว่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้โห ตกใจหมดเลย เฮ้ยมันนี่ เก็บเงิน แบต หกสิบเอ็ดดอลลาร์
ปะปะปะ ไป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  ตามมาตามมา เจอคนปุ๊บถอยทับเลย
ซอมบี้ตีทีนึงหัวหายเลย เดี๋ยวหัวหายเลย
เฮ้ยขึ้นไปบนบ้านดีกว่า
อ่ะก็ขึ้นไปเลยดิ ขึ้นไปเลยไปเลยไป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  ไปสร้างสร้างฐานทัพดีกว่า
เฮ้ย เสียงคนยิงปืน แกได้ยินปะ ปีเก้าศูนย์
ที่รู้ได้ยินผีวิ่งตามเราอยู่อะ
จำเสียงนี้ได้ แปะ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 
ไปเราไปกันเถอะ
เฮ้ยตามมาตามมา
เฮ้ยเจอเฮลิคอปเตอร์ว่ะขี่แม่งเลย <coughs> ชาร์จรอก็ด้วย
เลยเอามีด ตามมากระโดดนั่งเข้าไปเข้ามาอย่าไปไฟ เข้ามาเข้ามา อะไรดีกว่าวะ
โอ้ยใครตีชาร์จช่วยด้วย ชาร์จ ชาร์จ
กูช่วยมึงอยู่
จะแตกแล้ว
โอ้แค่หนีเอง
ชาร์จเอายามารักษาด้วย
มึงอ่ะเห็นยาไหมล่ะกดถือยาดิ มาเดี๋ยวปั๊มยาให้ เลือดเพิ่มมา
เลือดเพิ่มนิดเดียวเอง อุ้ยเสียงปืน
เฮ้ย เสียงตะกา เฮ้ยมันอยู่ใกล้เราเข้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 า
เขาไงอะเขาไม่เป็นอะ
เข้ามาเข้ามา กระโดดนั่งดินั่ง เออเดินเข้ามา เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเตรียมตัวนะถ้ามันมันโดดเข้ามาเอามีดแทงสองคนเลยนะ
เฮ้ยที่พายเรือมันแข็งปะวะ
โอเคปะ ไอสัตว์เออช่างมึงเหอะมาเฮ้ยพายเรือนี่แหละมันมา
โอ้โหแม่งยิงเติมเติมเติม
จ้า มันไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูเอาเลื่อยแม่งเลยสัตว์มึงโดนแน่ เฮ้ย ไปอยู่ฝั่งนู้นดิเอ้ยกูอยู่ฝั่งนี้
นี่พี่นินยังไม่รอดจากไอ้
อะไรนะครับ
โพย
ตีกันครับครับ
พี่อยู่ไหนอะ
พี่รับตีด้วยพี่ตัว
ไม่
S อะตัว S W A อะ
ไม่รับเว้ย ดิดแล้ว
พี่พี่ผมไม่มีของของด้วยด้วย
เหม็นขี้หน้าเด็กพวกมึงไอ้เหี้ยไปแล้ว
ใจเย็นเว้ยเดี๋ยวมึงโดนเลื่อยแน่ไอ้สัตว์
เว้ย
มึงโดนเลื่อยแน่
จอกเด็กเหี้ยแล้ว
แน่จริงเข้ามาครับธนาคารครับ
คานคุยแล้ว
ไม่กลัวโดนเลื่อยสับคอแตกอะครับ
คุยเลยมึงออกมา
ไม่โหไม่มีปืนด้วยอ่ะ
ไหนเด็กเหี้ยออกมา
ไอ้เบสมึงเงียบทำไมวะ
มึงออกมาอยู่ดิ มึงไม่อยู่ในโพสต์กูเห็นมึงละ
มาเหอะไอ้ลาว เฮ้ย หนีกันเถอะเพื่อนไปตามกูมา กูพัน
ไปแล้วไอ้ไม่อยากอยู่พวกมึงเหม็นขี้หน้า
ไป หนี หนี ได้เอาชิบหายแล้วไปแล้ว
ชาเราเข้าด้วย
เอ้า แป๊บนึงแป๊บนึงหุ้ย item drop กล่อง drop
ใครอยู่ไหนอะ
อ้าวอ้าวได้พกแล้ว
ใครอยู่ไหน
หกนัดตดกล่องรูแตกแน่ อุ้ยใกล้มืดแล้วอ่ะ เลื่อยเลื่อยเลื่อย แดกน้ำแดกน้ำ ไปเร็วเร็ว
ไม่มีอะไรเลยดีวะ
หกนัดก็เดี๋ยวโดนแน่
หาว่าอยู่ไหนวะเฮีย
ตามมาตามมา เฮ้ยไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ เราขึ้นไปบนบ้านเถอะ
เพื่อนเพื่อนมึงเพิ่งหันเล่นอ่ะ
เชื่อฟาฟาฟาตอนนี้เราก็เชิญโอกาสให้ต้นฉัดพูดนะฮะ
เฮ้ยเราแอบบนบ้าน แอบบนบ้านแอบบนบ้าน
ว่าอยู่ มันบ้านเดิมเลย
เออเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแหละ เออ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 แอะแอะ
โอ้ฆ่าผีได้สักทีตัวหนึ่งไม่แรงเลยว่ะไม้ไม้ไอ้พายอะ
ไป
ไม้นี้แรงกว่า
ยอมตายดีกว่าปะ มันหาเรื่องเราเว้ยเราต้องเอาเลือดไปสับคอแม่ง
โอ้ยอยู่ไหนอะ
กูโหดนะเว้ยกูโหดนะเว้ยโหดนะเว้ยโหดนะเว้ย
ผมนี่รู้สึกมึนงงเลย
ตำรวจมีคน
ว่าอยู่ว่าอยู่
กูได้ยินแต่สกา
วันนี้คือวันอะไรนะวันสุนทรภู่ใช่ไหมเราต้องขี่นางเงือกนะใช่ไหม
สรุปไม่มียาว่างั้น
เออไม่มียาจะสู้เขาไงวะเนี่ย
โอ้กระโดดข้ามกำแพงนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากโอ้ผี ถูถูโอ้ฆ่าได้แล้วตัวหนึ่งเย
ไปเฮ้ยติดปืน เข้าไปในโรงพยาบาลดีกว่า โอ้ยโหตกใจ ยายา
ไก่ย่างถูกเผา ไก่เย่ ผีแม่งตายจุ่มพื้น
เอายาเปล่าเอายาเปล่า
ฮะ
ไม่มียาป่ะ
ไปด้วยนะจ๊ะรอเขาด้วย
ได้เสพปืนไหม
ได้ยินดิเหมือนเสียงปืนพก
เฮ้ยมีใครอยู่เคลียร์วิวไหม ไปเร็ว ไปเร็ว
มีใครมีใครอยู่เควิวบ้างบอกหน่อย
เก่งจริงมาโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เราอยู่กับ
เข้ามา
เราอยู่กับ
ประตูสับแน่ รู้จักต่อตีล็อกแปดอ่ะ
เอออย่าเอาเลื่อยมาขวิดเลย
รหัสแดงรหัสแดง
ตอนนี้เราสร้างกับคนอื่นอยู่นะฮะอย่าไปสนใจพวกเขานะฮะแล้วก็ ยืนรอมันนะฮะแล้วเราค่อยไล่ไปตีมันนะฮะด้วยตะปูของผมเองนะฮะ
<laughs> อย่าไปสนใจพวกเขา ตะปูพิฆาต
โอ้ย
ไปเร็ว ไปไหนดีอ่ะ ป้าป้าป้าเดินพุ่งสู้เลย
มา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  ผมนี่เจอผีเลยครับผมนี่จะไล่ตีเฮ้ยชันเราด้วย
ไปร้านค้าป่ะ
ขึ้นรถพยาบาลแล้ว ไก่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 
ได้ยาเนี่ยเก็บไปเลยเก็บยาไปเลยเก็บยาดิ
ไหนยา
เอ้ายาดิ
โอ้ ฮะ โอ้ยาเลือดขึ้นเร็วมาก อยากฆ่าผีว่ะ แล้วก็หิขวาแล้วตีหัวมันแจ๊ะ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  โอ้โอ้ฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยเข้าเข้า market เข้า market
เฮ้ยเมื่อกี้เจอคนเดินว่ะ เนี่ยมันอยู่ในตึกเนี้ย
ไหน
ใช่คนหรือผีวะ
ใช่เหรอ หลอนว่ะ จะมืดแล้วอ่ะ
ฮะ
เอาไงอ่ะตามมาดิ มีแฟร์กันอ่ะ
จริงดิ เฮ้ยเจอขนมผมนี่เก็บขนมเลย
แพทออฟโซดา แพทออฟโซดา
อยากมีปืนสักบ้างเถอะ ขอปืนหน่อย
กูมีปืนยิงบอมว่ะ
ไหนยิงดิ
มีปืนยิงบอมนะมึงลองมัน ใจตกใจ
ปืนอะไรเนี่ย
ตกใจเหรอตกใจไป ปืนยิงไฟ
แล้วจะมายิงทำไม
ไปเข้าไปในตำรวจด้วยน่าจะมีปืนนะ แลกอีกอะ
ไอ อาร์ เอ
ซอมบี้มันตายเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีลุกขึ้นมาทำไมไม่นอน
ก็ลุกก็ลุกขึ้น
ตายยากจังวะ นอนอยู่อยู่ดีลุกขึ้นมาบ้าปะเนี่ยู
ก กาโกโกกากาทีดาโก
อะไรเนี่ย ห้าบาทสิบบาทเอาไปเลยชาเราค่ะด้วย
เร็ว เข้ามาข้างใน โอ้ยเจอชุดเกาะใส่แล้ว
เอ้ ย
เจอชุดเกาะ เจอกล้อง
เฮ้ยเจอตู้เซฟ
ว้าได้ของดีว่ะ
เสียงผีไง ลุงพีมาแล้วโอ้
อะไรลุงพี
ออกจากเมืองกัน
ไปเร็ว เข้าไปรถปู่แม็ก เข้าไปก่อน
เฮ้ยเข้าไปในรถเข้าไปในรถ เฮ้ยผีวิ่งมาแล้ว
แล้วพี่มีของเหรอ เล่นเนี้ยแหละ ดิ รออะไรล่ะ พี่รอ
ฉันมาอยู่ในรถบัสกัน
เดี๋ยวกูจะนอนอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยนอนอย่างเฟี้ยวมากเลย
กินมาม่า
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะหรือว่าเราจะจบคลิปตรงนี้ดี
กี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่รู้มันไม่มีบอก จบเลยปะล่ะ
ขอฆ่าคนสักคนหนึ่งก่อน
ฮะ
ขอตายก่อนขอฆ่าคนสักคนหนึ่ง
โอเค กลัวมันจะไปสักยี่สิบสามสิบนาทีอะดิ
เออไม่เป็นไรหรอกไปเราบู๊อย่างเดียวเลยก็ได้
ไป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 ออกไปดิจะได้รีบฆ่าคนจะได้ตาย
เตบดู จักกา
จนกว่าเราจะได้มาเจอกันถึงตรงนี้ได้คุณคิดว่ามันนานไหมฮะ แล้วเราก็จะมาตายอ่ะ เราต้องหาเจอกันอีกอะโหโห
เฮ้ยใครอยู่เกียววิวเปล่า สังคมหญิงก็เหี้ย
เยอะ
ไม่ผมเนี่ย มึงนอนทำไมอ่ะ
ทุบขาไง
เลื่อนรถว่าเมื่อกี้
ไม่ลดไม่ลดไม่โดนตี
ปาปาปาเข้าบ้าน
ถ้าเมื่อถ้าเราตีกันแล้วเวลาตีกันมันจะเห็นเป็นยังไงวะลองตีข้าไปหน่อยดิ
จะมืดแล้วอ่ะ
เออจบกันเถอะจะมืดแล้ว
เออจบเลยจบเลย
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับกับคุณฉันนะฮะโอ้โห
อำลาอำลา
กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกับ In Infestation นะฮะโหกับกับ ฟ้าใช่ปะฟ้าฟ้าสี่ นะคุณฉันเดิมๆนะฮะเราก็เจอกันคลิปหน้ากับคุณฉันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย